จังหวัดแพร่เป็นจังหวัด พื้นที่ที่ภาคการเกษตรยังคงพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก โดยเฉพาะแหล่งน้ำจากลุ่มน้ำยม ที่เป็นเสมือนเส้น หล่อเลี้ยง เลือด ทั้งเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ปัจจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภัยแล้ง และปัญหาการเผาในที่โล่ง ได้ส่งผล
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ศาสตราจารย์ดรสนิทอักษรแก้ว ดรวิรศักดิ์ โคสุรัตน์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ จังหวัดแพร่ เป็นเมืองเก่า แก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่งดงามและหลากหลาย วิถีชีวิตของผู้คนยังคงผูกพันกับพื้นแผ่นดิน ภูเขาและสายน้ำ เช่นเดียวกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น และงานหัตถกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ เช่น ผ้าม่อฮ่อมแพร่ เครื่องเงิน และไม้ และเครื่องจักสาน การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อขับเคลื่อนการนำวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ถือเป็นโอกาสสำคัญในการประสานองค์ความรู้สมัยใหม่เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดแพร่ และสิ่งแวดล้อมที่เราร่วมกันรักษาและเคารพมาตลอด ในฐานะตัวแทนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง และพร้อมให้ความสนับสนุนเต็มที่ เพื่อให้การดำเนินงานในครั้งนี้นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและจิตวิญญาณของชาวแพร่ให้มั่นคงสมดุลและยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ การเดินทางมาเพื่อขอความกรุณาจากภาคพื้นที่ในภาคจังหวัดในส่วนของภาคเหนือจะเป็นหลักๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็น้ำเดินหน้ามาก่อนในหลายจังหวัดนะคะเมื่อสักครู่ทางผู้เชี่ยวชาญของทาง วชท่านอธิบดีก็ได้กล่าวถึงนะคะ ไปเชียงรายเชียงใหม่มาแล้ว ไปลำปาง ไปพะเยา ไปไหนอีกนะ ไปตากอ่าหลายที่ในพื้นที่ท่านผู้บริหารในพื้นที่เพื่อให้เกิดการตอบโจทย์ในประเด็นปัญหาเฉพาะ แล้วก็มุ่งหวังว่าในการทำงานในภาพอนาคตนะคะ จากหมู่บ้าน จากตำบลนะคะ จากอำเภอ ในส่วนที่เราเลือกขึ้นมาเป็นการทำงาน จะสามารถกลายเป็นรูปแบบการทำงานที่ขยายผลต่อในอนาคตของการทำงานของฟังก์ชันของการทำงานที่จะทำให้เกิดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับงบประมาณด้วยค่ะท่าน เพราะว่าถ้ามาเดินหน้าการทำงานในพื้นที่แล้วนะคะ เราคงต้องแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการทำงาน จริงๆในเรื่องแผนบริหารน้ำแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เดินหน้ามาก่อนอย่างที่นำเรียนภายใต้การทำงานวิจัยที่ท่านนักวิจัยหลายทีมหลายสถาบันนะคะ ถ้าดูจากภาพ ซี จี backdrop ที่ด้านหน้าจะเห็นทางฟากที่เป็นภาคจังหวัดพื้นที่นะคะ ทางภาคขวาเนี่ยค่ะคือภาคสถาบันของทีมวิจัยที่มีการทำงาน
ทุกท่านทำการเปิดแฟ้มนะคะ จากนั้นให้ถือปากกาจรดที่แฟ้มลงนามค่ะ ค้างไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ช่างภาพเราได้เก็บภาพขอ นุญาตให้ทุกท่านมองกล้องที่อยู่บริเวณด้านหน้าก่อนนะคะ
ครับมองกล้องนะครับ
ค่ะให้ทุกท่านถือปากกาจรดค้างไว้แล้วก็มองกล้องรบกวนทุกท่านยิ้มค้างไว้สักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะในลำดับถัดไปค่ะขอเรียน และเมื่อทุกท่านลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ ในลำดับถัดไปนี้ขอให้ทุกท่านทำการปิดแฟ้มลงนามได้เลยค่ะ จากนั้นให้ถือแฟ้มหันหน้าโลโก้ออกค่ะ โดยขอให้ทุกท่านนั้นนะคะได้วางแฟ้มบนแท่นวางค่ะโดยที่ไม่ต้องถือแนบตัวค่ะในช่วงนี้ช่างภาพจะมีการค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งเซ็นนะคะ
ขออนุญาตมองตรงกลางครับ
เพื่อให้ทางช่างภาพและก็สื่อมวลชนเราได้เก็บภาพนะคะในช่วงของการจรดปากกาที่แฟ้มลงนามค่ะ
ครับมองกล้องก่อนนะครับ ขออนุญาตมองกล้องก่อนครับ
ในระหว่างนี้ทุกท่านถือปากกาจรดแฟ้มลงนามรบกวนทุกท่านมองกล้องที่บริเวณด้านหน้าค่ะขอบพระคุณค่ะ หากทุกท่านลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกท่านทำการปิดแฟ้มลงนามค่ะ จากนั้นให้ถือแฟ้มหันหน้าโลโก้ออกค่ะ
กลไกการตระหนัก การมีส่วนร่วมนะคะหรือในเรื่องชุดความรู้ข้อมูลต่างๆมีอะไรที่อยู่ในไม้ในมือแล้วก็เดินหน้าเพื่อต้องการขอรับการสนับสนุนจากทุกท่านนะคะในส่วนนี้ทางท่านอาจารย์ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุจริตก่อนเลยนะคะให้ท่านได้นำประเด็นในส่วนนี้สักสักกี่นาทีดีอาจารย์สุจริต นำชุมชนนำเกษตรกรภาคประชาสังคมท่านสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะในโอกาสแรกนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะเป็นหน่วยงานระดับกรมภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมต้องขอกราบขอบคุณผู้ภาคีเครือข่ายนะคะท่านผู้บริหารทางภาคจังหวัดที่ให้การต้อนรับแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะคะในการเตรียมการเพื่อเราจะได้มุ่งเป้าอนาคตประเทศไทยว่าด้วยเรื่องของการบริหารน้ำเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรก็ตามในส่วนของการเดินทางมาในครั้งนี้นะคะวช.เองก็เป็นหน่วยงานที่จะนำเรื่องของกลไกด้านววนนะคะวันนี้มากับทางสปกสำนักงานท่านผู้ว่านะคะเรื่องน้ำก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสของการที่จะต้องช่วยกันดูแลแล้วก็คุยกับทางท่านรองผู้ว่าจังหวัดแพร่ตอนนี้ก็สถานการณ์น้ำนำก่อนนะคะแต่ พี เอ็ม สองจุดห้าก็ยังคงต้องเตรียมการและเฝ้าระวัง หลายท่านคงจะมีประเด็นคำถามว่าการลงนามความร่วมมือในวันนี้หลังจากลงนามแล้วหรือว่าก่อนหน้าหรือในภาพอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ